วันนี้คร่าวๆนะฮะออเดอร์เราก็เตรียมมาก่อนบราเดียมเอลิทบราเดียมถึงทั้งหมดหกสิบสี่ก้อนนะครับเป็นเงินประมาณ แปดแสนห้าหพัน ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะฮะเกือบห้าพันกว่าบาทอีกแล้วเต็มอ่านะครับทีแรกของเราในวันนี้กดไลค์พี่วลาดวิ่งเข้าไปที่ตู้กดที่ฝั่งขวาปลดกันแตกออกแล้วก็ขอบวกเจ็ด Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย Easy มากสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม ROX Next Generation กันอีกแล้วนะครับ กลับมาตามสัญญานะครับหลังจากคลิปเปิดตัวอันยิ่งใหญ่ของ MellowMae คนที่สองนะฮะพ่อค้าของเรานั่นเองนะหรือแม่ค้านั่นแหละ วันนี้เราจะมาตีบวกประดับฟ้าบวกเจ็ดกันนะฮะ ถ้าวันนี้เราได้บวกเจ็ดเราจะยังไม่ไปบวกแปดนะฮะเพราะว่าตัวนี้มันอยากผมอยากให้มันไล่ step ในการปลดขั้น refine ก่อน พอ patch หน้ามากันแตกมาเราจะไปย้ำมันที่ขวานทองให้มันบวกเจ็ด อยากจะหวดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนว่าวันนี้เราเตรียมมาเท่าไหร่ วันนี้คร่าวๆนะฮะออเดอร์เราก็เตรียมมาก่อนบราเดียมเอลิทบราเดียมถึงทั้งหมดหกสิบสี่ก้อนนะครับเป็นเงินประมาณ แปดแสนห้าพัน ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะฮะเกือบห้าพันกว่าบาทอีกแล้ว และแน่นอนนะครับตีบวกไม่มีเพื่อนๆก็คงไม่ได้สวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ตัวนี้ต้องบอกว่ามาใหม่นะครับผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่าดวงน้องเนี่ยจะอยู่ที่เมืองไหนเพราะฉะนั้นยังไงเราน่าจะเปิดกันที่ พอนเทล่าไปก่อน มาดูว่าพอนเทล่าจะ ทำให้เราติดบวกเจ็ดได้ไหมนะครับเหมือนตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเหมือนมาสานต่อซีรีส์บวกเจ็ดประดับฟ้าของเจ้าตัว mage ที่จากเราไปกันเลยนะฮะ มาตีทีแรกเราจะตียังไงดีออฟมีสูตรมี search หรือจะคุยกับพี่วลาดอีกสักทีมาส่งท้าย mage มา
กดกดไลค์หนึ่งทีกดไลค์หนึ่งทีแล้วตีเลย
เออกดไลค์พี่
เปลี่ยนของออกก่อน
สูตรเดิมกดไลค์หนึ่งทีแล้วตีเลย
เออหรือดีไนกล้าทักเดี๋ยวลืมนะครับสืบทอดก่อนขออนุญาตสืบทอดก่อน ไงนี่ต้องสืบทอดก่อน
สืบไปเอจิอ่ะมีเอจิปะ
มีแค่สองอันนะอันเนี้ย
เอจิเนี่ย
อืม อันนี้คือเอจิป่ะอันนี้ลัก ส่วนอันนี้เด็ก
อืม
อืม
เด็กก็ได้
มาสืบทอดมาเรียบร้อยนะครับสองอัน แล้วเดี๋ยวมาทีแรกเอาไงออฟสุดลูกพี่วลาดอ่ะ
เนี่ย
อ่า
กดไลค์หนึ่งทีแล้วตีด้านขวาไปหนึ่งครั้ง
ด้านขวาด้วยเจ็ดเคเอาว่ะจัดเต็มอ่านะครับทีแรกของเราในวันนี้กดไลค์พี่วลาดวิ่งเข้าไปที่ตู้กดที่ฝั่งขวาปลดกันแตกออกแล้วก็ขอบวกเจ็ด โอ้โห นิ่งว่ะออฟ
อืม นิ่งว่ะ
มันนิ่งว่ะ
กดออก ไปวนแม่นะไปวนน้ำพุแล้วเข้ามากดตีเลย
บอก
เฮ้ยวนน้ำพุวนฝั่งไหน โอเค
ไม่ไม่มันกระตุกกระตุกแล้วแม่งไม่ติด
อ่าจัดไปวนนะครับหนึ่งรอบพอป่ะก้า
อ๋อ เอาไปเลย
อ้าว เอาข้างไหนก้า
ทางซ้าย
ข้างซ้ายก้าบอกข้างซ้ายก็เจ็ดไปเลย
ทางซ้าย
โอ้โหนิ่งสองทีเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนียวว่ะเหนียวว่ะ
ย้ายแนวย้ายแนว
เออ ปรับแนวก่อน
ไปเมืองอื่นไป
เออ หรือตัวนี้มันจะไม่
อาจจะไม่ใช่เมืองของมัน
เออหรือตัวนี้อาจที่นี่อาจจะไม่ใช่เมืองของมัน เราไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาที่ส่งมาให้เนี่ยเขาตีที่ไหน ผ่อนไอ้พายอนไป
พ่อค้าต้องเอาเบอร์ต้าเปล่า
พายอนเดียวพายอนดีกว่า ตาม ตามสไนไปก่อนไป กลับมาเจอกันอีกนะครับ พายอน พารวย ใช่เปล่า <laughs>
ใครก็ไม่รู้ต้องลองดูคลิปนี้
เอ้ย พายอนเอายอนหนึ่งก็ได้มา
ดูไอ้นี่ดิ status มันอะ
status อันไหน
มันติด มันติดแบบพันสองพันสี่ป่ะ
อ๋อแบบหมายถึงไง
ติดเก้าร้อย
อ๋อหมายถึงตีว่าตีเยอะใช่ไหม
มันจะขึ้นเก้าร้อยอ่ะ มันจะข้าม เหมือนเดิมอ่ะ
นี่นี่นี่ใจที่มุ่งมั่นใช่ไหม ตอนนี้เพิ่งตีไปสามร้อยเก้าสิบแปดครั้งเฮ้ยกำลังจะสี่ร้อย สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สี่ร้อยสองคลิก เอาว่ะ
ถอดนี่ไปข้างนึงก่อน
ประ
ถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเหรอ
อืม
เฮ้ยพี่กาส่งซิก ประดับต้องถอดด้วยป่ะ
อุ้ยสูตรไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง
จัดไป
ตีไปเลย
ตีไปเลยนะครับ มาขอบวกเจ็ดนะครับหนึ่งอันไปก่อนนะแบบใจชื้นใจชื้น ขอบวกเจ็ด บวกเจ็ดไปครับ อือคือสามครั้งแล้วยังนิ่งอยู่เลยว่ะ
เอส
อุ้ย
ตีไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยของฝาก
โอ้โหนี่สาม
ครั้งต่อไปจะเข้าทีที่สี่ร้อยแล้ว
สามครั้งยังนิ่งอยู่นะเออครั้งต่อไปเป็นทีที่สี่ร้อยของตัวแม่ค้านะฮะเอาไงดีก้า หัวไปเลยปะครั้งนี้บวกเจ็ด รอเราอยู่ แต่วันนี้ไม่
มาดิอ่ะ
อะไรนะ
คิดว่าจะตี
เฮ้ยกำลังตัดสินใจอยู่ จะบอกว่าวันนี้ตีได้อีกแค่คือถ้าอันนี้อันเดียวนะเพราะว่าเรามีการแตะแค่สองชิ้นในวันนี้ เอานะครับ
ฮะ
เฮ้ยหวดเลยไหมหวดเลยไหมขอทีที่สี่ร้อยนะฮะจงเปลี่ยนบวกหกเป็นบวกเจ็ด
เอาดิเอาดิ
จงเปลี่ยนบวกหกเป็นบวกเจ็ด บวกเจ็ดไหม
ไป ไป
โอ้โห
หนงหน้า
ทำไมอ่ะทำไมมันยากอะไรขนาดนี้วะ
ผมไม่ขึ้นใจเลยทีที่สี่ร้อย
เออทีที่สี่ร้อยก็ยังไม่โอนะครับแบบนี้ อืม เออเออดีกว่าเออดีกว่า ยืนคิดนานแล้วเนี่ย
เออเออเอออะ
มา โอ้โห วันนี้ขึ้นยากมากเลยว่ะ สงสัยต้องเอาเบอร์ต้าอย่างจานออฟ
ใช่
ไป
บอกว่ะ
การเทียมเลย
เออเมืองแห่งพ่อค้า
เดี๋ยวตัว ยังไม่ได้ตีสักรอบนึงนะ
เออไม่รู้ว่ะเอายังไงดีวะเอาเบอร์ต้าหรือการ์ดเทมดีวะ จานออฟว่าอัลเบอร์ต้าลองอัลเบอร์ต้าสักทีแล้วกัน
โอ้ยใส่
อัลเบอร์ต้าดีกว่า
ไปไปเมืองแม่ค้านะครับ เดินแบบทีเผลอพุ่งเข้าไปที่ตู้เลยแบบไม่กลัวไม่กล่าว ปึ้ง
อุ้ยอุ้ย
ก็อย่างนิ่งว่ะ
เออแม่งเหนียวจัดเลย
อุ้ยเหนียวจัดเลยว่ะ
แม่ง
อะไรวะเนี่ย
ย้ายแนวย้ายแนว
อุ้ยวันนี้แบบแข็งเกิน ไงดีวะจานออฟไอ้ก้า
ไม่ใช่วันของมึงเปล่า
นั่นน่ะเด็กมันแข็งเกินไปปะวะ
ไม่ใช่ว่าของกูมานานแล้ว
เออถอดถอด
สลับด้านสลับข้างก่อนแล้วก็ตี
เฮ้ยไม่ต้องถอดเนี่ยถอดไปถอดไปให้เราเหมือนเรามีอันเดียว พี่เผลอไปหน่อย โอ้ โอ้
ตีข้างบวกหกไปก่อนเลยดิงั้นน่ะ
โอ้ย
เออสืบทอดแล้วเอาไป
ดีไฟ สืบทอดเราอะ เพราะยังไงมันก็หลุด มันก็ดาวเจ็ดอยู่แล้ว
เออมันใช่แหละ ยากไปปะวะ ขอสักหนึ่งก่อนนะนิ่งนิ่งเกิน
ไปแล้ว
เอานะครับขอบวกเจ็ด
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ขอบวกเจ็ด บวกเจ็ดมาหน่อยไอ้ยา
ไป
อุ้ย
ไอ้ยา
เออ
มาแล้ว
มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งว่ะไอ้ยา
ถอดไป สลับกลับ
พี่ก้า
สลับกลับแล้วตีต่อเลย
จัดไปจัดไปจัดไป
สืบทอดอะ สืบทอดสืบทอด
กล้าบอกไงก็จัดเลย เอานะครับนะครับ ขอมาก่อนนะขอมาก่อนนะสลับกลับมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นไอ้ก้าทำเป็นเล่น
อุ้ย อุ้ยจังหวะนี้ จังหวะนี้
ถอดเนี่ย
เอาว่าต่อเลยป่ะหรือออกก่อนอีกป่ะ
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ออกแล้วขึ้นนะ
เอาไง
ถอด
ต้องออกป่ะก้า
ไอ้ก้า ไอ้ก้าเอาไง
ถอดถอดแล้วใส่ใหม่แล้วก็ตีเลย
เฮ้ยถอดใส่ใหม่แล้วหัวจัดไปโหย เอาว่าเอาว่าเอาว่า
อุ้ยกลับมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ดีจะมาก็มา เอานะครับถ้าเจ็ดถ้าเจ็ด
เออบทบทจะให้ก็ให้ไม่หยุดเลย
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดสองข้างนี่โคตรเทพเลยมาปึ๊บเอากันแตกออก เจ็ดหรือเปล่า โอ้โห
โอ้ย
เออนิ่งว่ะเฉย
นิ่ง เตะข้างด้วย
แต่ได้ข้างหนึ่งนะได้ข้างหนึ่งโอ้โหโอเคโอเคมีกำลังใจเลยเพื่อนๆ เอ้ยถือว่าไม่เลวนะถือว่าไม่เลวเดี๋ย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 ว ดูก่อนว่า stat ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจากตะกี้เรามีบวกหกบวกหกนะ ไหน ดูสิดูสิ แปลว่าตัวนี้นะครับแม่ค้าเราต้องมาตีที่อัลเบอร์ตาจานจานเอาบอกเลย โอ้โหเมื่อกี้จาก สี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะแค่บวกเดียวขึ้นมาเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้ว โอ้โหต้องมาอีกต้องมาอีกต้องบวกเจ็ดอีกแล้วก็บวกเจ็ดอาวุธทองนะ เท่ากับวันนี้หกสิบสี่ก้อนของเราเนี่ย
เป็นของเหลืออีกทีปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไปตีการเทมอีกรอบนึงดิ
เฮ้ยหมดแล้วใจเย็น <laughs> ไว้เดี๋ยวคลิปหน้า อยากตีเหมือนกันกูที่โคตรอยากตีเลย
คลิกเดียวเอง
อ่านะวันนี้หกสิบสี่ก้อนหกสิบสี่ก้อนนะ
ได้จบจบ
หกสิบสี่ก้อนได้มาหนึ่งบวกจากตอนแรกช่วงแรกนี่แม่งเล่นเราหนักมากไม่ขยับ สุดๆเลย แต่ก็ยังถือว่าดีนะขึ้นมาหนึ่งก่อนตามเมทเป๊ะบวกเจ็ดมาแล้วหนึ่งเดี๋ยวมาอีกหนึ่งแน่นอนแล้วเดี๋ยว ยังไงสิ้นเดือนนี้ใช่ป่ะออฟที่แพทใหม่จะเข้า
ใช่ครับ
จะมีการแตกระบบการแตกเข้ามาเราก็อาจน่าจะเอาของมาย้ำกันที่ขวานทองนะฮะให้ขวานทองบวกเจ็ดไป แล้วก็จะไงต้องไปอัพตัวประดับด้วยให้เป็น strength แปดสิบนะขั้นแปดสิบเพื่อจะได้ใส่การ์ดได้เพิ่มช่องละหนึ่งใบ ยังไงตัวนี้ต้องมาแน่นอนนะฮะรอชมได้เลยนะตีบวกขวานทองอัพเกรด แล้วก็ craft ของอันใหม่เพราะเดี๋ยวตัวสไนก็ต้องไปอัพขีดทองทองเหมือนกันเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าราคามันต่างกันเท่าไหร่ ยังไงวันนี้หกสิบสี่ก้อนได้มาหนึ่งบวกก็ยังโอเคนะครับวันนี้คงประมาณนี้ยังไงขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขอบคุณคนดูนะฮะยังไงวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วยแล้วกลับมาเจอกับคลิปมันๆอย่างนี้ได้อีกแน่แน่ได้เลยเออกับลิ้นลิ้นพันกันเฉยไปแล้วบ๊ายบาย